โดนัทเนื้อนุ่ม สอดไส้ครีมฟูๆ ผสมครีมชีส ละมุนลงตัวแบบนี้เพราะได้ส่วนประกอบหลักคือผลิตภัณฑ์ครีมและเนยเวสโกล ภายใต้บริษัทผลิตผลิตภัณฑ์นมยักษ์ใหญ่ของประเทศนิวซีแลนด์ เนยเวสโกลมีสีเหลืองทอง มีเนื้อสัมผัสเนียนละมุน รสชาติครีมมี่เข้มข้น มีเครื่องการันตีเป็นรางวัลเหรียญทองจากงานชีสอวอร์ดในกลุ่มเนยถึง 3 ปีซ้อน ในส่วนของไส้ วัตถุดิบแรกคือ Le Gall Spreadable Cream Cheese ที่ทำจากแครมเฟร่ใช้วัตถุดิบจากแหล่งกำเนิดบริทานี แหล่งผลิตน้ำนมคุณภาพที่ดีที่สุดของประเทศฝรั่งเศส เนื้อสัมผัสนุ่ม หอมมัน หวานนมตามธรรมชาติ และอีกวัตถุดิบสำคัญคือ Whipping Cream Westgold เนื้อสัมผัสเนียนมาก หอมนมตามธรรมชาติ มีไขมันมากถึง 35.5% ใช้เวลาตีเพียง 4-6 นาทีก็จะได้ครีมที่ขยายตัวมากกว่า 2.4 เท่า จุดเด่นของเนยและวิปปิ้งครีมยี่ห้อเวสโกลคือผลิตจากนม grass-fed หรือนมจากวัวที่เลี้ยงในทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ ใช้นมจากแหล่งผลิตโฮกิติกะ เวสต์โคสต์นิวซีแลนด์เพียงแหล่งเดียว และผลิตด้วยกรรมวิธีการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ I would rather be.